สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะอำเภอชุมแพน,นะครับอยู่กับ พี่บอมเป็นไงพี่บอมเห็นรถครั้งแรกวันนี้ดีครับดีถูกใจครับผมพี่บอมเห็นผมทางไหนอ่าทิกต็อกครับผมเามั่นใจได้ไงพี่ผมบอกให้พี่บอมโอนเงินมาจําหมื่นหนึ่งพี่บอมโอนทันทะีนะพูดสองคำเองดูจากลูกค้าดูจากอะไรหลายอยา่างเคยคิดไหมว่าจะซื้อรถแบบว่าไม่เห็นรถแบบนี้ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิด <c ười> ครั้งแรกไหมครั้งแรกครับรแรกกถือว่ามาเลือกผมก็ถือว่าไม่พลาดนะสุดท้ายให้พี่ฟังหน่อยว่าคนที่แบบที่เขาดูรถกำลังหารถอยู่ว่ามีวิธีการดูแบบไหนที่แบบไม่เจอมิจฉาชีพเจอแบบพ่อ ร้านนะครับแล้วก็จากรีวิวของลูกค้านะผมครับที่ว่าเขาเขาดูการใช่ครับใช่ครับผมครับก็ถือว่าโอเคครับผมครับแล้วก็โทรด้วยโทรด้วยครับพี่บอมมีโทรว่าเอ้ยขอดูเปิดกล้องหน่อยครับผมครับใช่ไหมครับถือว่ารอบครอบมากคครรัับบผมเป็นเคสสตาร์ทดี้เลยนะครับพี่บอมนี่ถือว่ารอบครอบก็คือดูเช็คโปรไฟล์ร้านเช็ครีวิวแล้วก็ก่อนประําขอรีวิวดูครับผมครับแบบวิดีโอคอลแบบไลฟ์สดเลยนะครับก็ผมก็จัดให้ไม่มีปัญหาเพราะเราตัวจริงแล้วนะพี่นะครับผมครับสุดท้ายก็ขอบคุณพี่ ขอบคคุณเดี๋ยวลืมถามรับไหมเนี่ยรับรับครับรับรับนะโอเคขอบคุณจริงจีขอบคุณครับพี่เฮงๆรวยๆนะพี่ฝากด้วยนะครับใครมาชมแพรพี่บอมเปิดร้านโทรศัพท์ซ่อมก็ลดไปให้10%่สิบเปอร์เซ์เลยไหมจังผมเนี่ยได้ไหมได้โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ